สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการลุงแจ่มออนแอร์นะคะ ประจำวันจันทร์ที่ 10 มิถุนายน 2556 ค่ะ อยู่กับลุงแจ่มนะคะ คุณวิทูลค่ะ แล้วก็ดิฉันทัชนกศรีเนตรชัยนะคะ วันนี้ดำเนินรายการกัน 2 คนค่ะ แล้วนอกจากนี้นะคะ เราก็ยังมีแขกรับเชิญที่วันนี้มาพูดเรื่องที่เรียกว่าพูดกี่ครั้ง มีประเด็นนี้กี่ครั้งก็ฮอตฮิตติดตลาดตลอดสายจะมารอเยอะมากเลยนะคะ กับเรื่องของหนี้บัตรเครดิตต่างๆนะคะ รวมไปถึงเรื่องของเครดิตบูโรค่ะ อยู่กับแขกรับเชิญนะคะ คุณพิชัยศรีสวภาค ผู้อำนวยการส่วนบริหารเจ้าของข้อมูลฝ่ายกฎหมาย บริษัทข้อมูลเครดิตแห่งชาติจำกัดค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับใครก็ตามนะครับที่บอกว่าติดเครดิตบูโรคนนี้แหละครับ ที่ดูแลรายชื่อของท่านอยู่นะครับครับ
ครับ
รายชื่อก็จำนวนได้รอบไม่ใช่น้อยๆนะคะ
จะมีอะไร ครับ
ครับผม
มาดูว่า
มหาศาล
ครับ
<laughs> มาดูว่าติดตอนนี้เห็นมากขึ้นไหมนี่
ก็มีมากขึ้นเพราะว่า ตอนนี้สถาบันการเงินเขาก็ปล่อยสินเชื่อให้โดยบุคคลโดยทั่วไป
ครับ
ซึ่ง
อืม
ปริมาณในการที่เขามาสืบค้นข้อมูลเพื่อนำไปวิเคราะห์สินเชื่อใหม่เนี่ยก็
ค่ะ
อืม
เดือนละเป็นหลักล้าน
ครับทำไมตัวเลขมันขึ้นทั้งขนาดนี้
นะครับ ก็ผมว่าแสดงว่าในภาวะตอนนี้คือคนมีการขอสินเชื่อเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็
อืมครับ
สถาบันเงินคือมาสืบค้นร้อยหลักล้านนี่ไม่ได้ว่าได้รับอนุมัติสินเชื่อทุกรายนะครับ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่ามันก็มีเปอร์เซ็นต์อัตราในการที่จะได้อยู่ และส่วนที่เหลือก็อาจจะถูกปฏิเสธด้วยเหตุผล บางเหตุผล เช่นเรื่องคุณสมบัติไม่ครบถ้วน
อืม
หรือเป็นเรื่องจากข้อมูลเครดิตตัวเองเคย
ค่ะ
ครับ
มีประวัติค้างชำระ
อืมแต่ตอนนี้มัน78%นั่นเนี่ย
นะครับ เขายอดมันสูง
สูงมากเลยนะ
คือที่ผ่านมามันอาจจะ มีส่วนหนึ่งก็คือรถยนต์คันแรก
ค่ะ
ที่เพิ่มยอดนะครับผม
โอ้ครับ อืมครับ
ครับ
แล้วอะไรที่ทำให้คนส่วนใหญ่ค่ะมากู้เครดิตบูโรมากยิ่งขึ้นเนี่ยเขาจะมีสินเชื่อไปทำอะไรมากขึ้น
คือโดยปกตินะครับถ้าบุคคลโดยทั่วไปเนี่ยเวลาเขาจะขอสินเชื่อเนี่ยความจำเป็นที่จะต้องใช้สินเชื่อเนี่ยเช่นคนเราเนี่ยพอถึงเวลาก็จะกู้ซื้อบ้าน
ค่ะ
นะครับถัดมาไอ้เรื่องหลักเรื่องรองก็อาจจะเป็นกู้ซื้อรถนะครับแล้วก็สินเชื่อบุคคลสินเชื่อบัตรเครดิตซึ่งโดยปกติคนทั่วไปเนี่ยเราจะมีสินเชื่ออยู่คือกู้ซื้อบ้านหลังหนึ่งมีรถคันหนึ่ง
ค่ะ
อืม
บัตรเครดิตสัก2ใบเพื่อสำรองหรือจะมีสินเชื่อบุคคล
ครับ อืม
สำหรับใช้จ่าย
ครับ
ก็อันนี้ก็คือโดยปกติแต่ถ้าไม่ปกติก็คือบางท่านอาจจะมีบัตรเครดิตมากกว่าคนอื่น
อืมครับ
นะครับซึ่งอันนั้นก็เป็นความเสี่ยงที่
อันนี้ไม่นับหนี้นอกระบบใช่ไหม
ไม่นับครับผมเราไม่ได้
ไม่นับใช่ไหม
นี่ยังไม่นับนะคะ
เก็บเรื่อง ไม่ได้เก็บครับเราไม่ได้เก็บเรื่อง
<laughs> ไอ้นอกระบบนี่น่าจะเยอะกว่า
<laughs> นอกระบบนี่เราก็ไม่ทราบว่ามีจำนวนอีกเท่าไหร่
ถามคำเถอะมันยังอยู่ในใจของคนทุกวันนี้เลยผิดสัญญาเยอะไหมเริ่มเยอะไหม
ครับ ผมว่ากระบวนการในการพิจารณาสินเชื่อเนี่ยของสถาบันการเงินเขาก็มีหลักเกณฑ์ที่พิจารณาประกอบกับข้อมูลเครดิตที่เอาไปประกอบ
ครับ
ค่ะ
การพิจารณาดังนั้นเนี่ยผมว่าคุณภาพสินเชื่อเนี่ยคงอยู่ใน เกณฑ์ที่ยังควบคุมได้
ครับ
นะครับเพราะว่าหนึ่ง
เท่าไหร่ฮะตอนนี้ประมาณเท่าไหร่
ทั้งระบบผมไม่แน่ใจว่าอยู่ที่ 5-6% แต่ว่า
เทียบที่ว่าเท่าไหร่
วันนี้ที่จะมาแชร์เนี่ยมันมี
อืม
เรื่องตัวเลขของสินเชื่อรถยนต์คันแรก
อ่าครับ
ค่ะ
เนื่องจากว่า
อืม
เมื่ออาทิตย์ก่อนเมื่อวันที่6เนี่ยผมมีโอกาสได้ไปเข้าร่วมสัมมนาของ
อืม
ที่ศาลแพ่งกรุงเทพใต้เขา
ค่ะ
จัดใช่ไหม
ได้จัดขึ้นมาเป็นหัวข้อเรื่องโครงการรถยนต์คันแรกกับการผิดสัญญาเช่าซื้อ
ครับ
อืม
นะครับซึ่งตัวเลขเนี่ย
เป็นไง
ถ้าดูที่ตัวเลขในระบบเนี่ยอันนี้เป็นท่านรองผู้ว่าแบงก์ชาตินะครับคุณเกริกนะครับไ
ครับ
ค่ะ
ด้ให้ตัวเลขไว้ก็คือว่าณสิ้นมีนาตอนปี 56เนี่ยในระบบเราพูดถึงในระบบธนาคารนะครับที่ปล่อยสินเชื่อ
ระบบนี่แหละฮะนอกระบบเดี๋ยวไปหาทีหลัง
รถคันแรกไปครับก็ประมาณตอนนี้ก็อยู่ที่ 4.7 แสนคันนะ
500,000 คันแหละ
ก็ประมาณยอดนี้ก็
อืม
1.9 แสนล้านบาทแต่เป็นหนี้เสียเนี่ยเฉพาะของรถคันแรกเนี่ย 0.12% ซึ่งถือว่ายังน้อยอยู่
อืมค่ะ
200,000 ล้านเป็น NPL เหรอฮะ
ใช่ครับใช่ครับเป็น NPL เฉ
อ๋อเป็น NPL แล้วเหรอ
พาะรถคันแรกเฉพาะสินเชื่อรถคันแรกนะครับซึ่ง
ฮะฮะ ครับ 200,000 ล้านอ๋อ
0.12% ใช่ครับ แต่ว่ามันก็ประมาณ200กว่าล้านซึ่งยังถือว่าอยู่ในปริมาณที่เขายัง
ครับ อืม ครับ
ไม่สูงมาก
อืม
อืม
แต่ว่าโดยทั้งระบบเนี่ยมันอยู่ที่
ค่ะ
1.5
คือผมเห็นเลขสองเนี่ยนี่ผมตกใจ
ครับ
ทำไมคะ
2.2 ล้านล้านอะไรเงี้ย <laughs> ผมกลัวกลัวมัน22เหมือน
อ๋อ
ครับ
มันคล้ายกันเหลือ
กันเนี่ยเห็น
ครับ
เกิน
ครับผม
228อย่างเงี้ยนะ
ครับก็คือส่วนใหญ่มันเพราะว่าทั้งสินเชื่อทั้งระบบเนี่ยมันมีทั้ง
ฮะ ครับ
รถคันแรกซึ่ง
อืม
รวมอยู่กับรถใหม่ที่ไม่ใช่รถคันแรก
อืม ค่ะ
ครับ
แล้วก็รถมือสองนะครับแล้วก็สินเชื่อพวก
ฮะ
Car for Cash อะไรพวกนั้นก็จะรวมกลุ่มนี้
อืม
โดยที่เขาแจ้งตัวเลขมาหนี้
ครับเป็นไงฮะ
NPL ที่สูงเนี่ยปรากฏว่าไปอยู่ในกลุ่มของรถมือสอง
รถมือสอง
อืม
ใช่ครับเพราะว่า
ค่ะ
อืมครับ
เนื่องจากรถมือสองศักยภาพของผู้กู้เนี่ยอาจ จะยังไม่สูงมากนะครับการที่จะมีการหนี้ค้างชำระหรืออะไรเนี่ยมีโอกาสสูงกว่า
ครับ อืม
อา
ครับ
ค่ะเดี๋ยวตอนนี้ต้องพักเรื่องของหนี้
นะครับผม
NPL ต่างๆไปก่อนนะคะเพราะว่าตอนนี้ค่ะมีเป็นเรื่องของที่เราจะมาพูดคุยกันเป็นความเดือดร้อนของชาวบ้านด้วยนะคะ
อืม
ประเด็นค่ะกับการถมคลองลำตะคองซึ่งถือว่าเป็นเส้นเลือดสำคัญเส้นเลือดใหญ่เส้นเลือดหนึ่งเลยนะคะของเขาใหญ่ค่ะจะส่งผลให้มีปัญหาหรือว่าผลกระทบอะไรตามมาบ้างนะคะมีคุณวิชุชุบวาค่ะชาวบ้านในย่านดังกล่าวอยู่ในสายกับเราตอนนี้ค่ะสวัสดีค่ะคุณวิชุค่ะ
อืม ครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมวิชุชุปวาครับ
คุณผู้ชมค่ะเล่าปัญหาให้เราฟังก่อนว่าก่อนอันนี้มันมีปัญหายังไงถึงต้องเกิดปัญหาที่ชาวบ้านเนี่ยต้องร้องเรียนเรื่องนี้กันขึ้นมาคะ
อ๋อครับก็ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือ ชาวบ้านได้รับผลกระทบจากการก่อสร้างถนนมอเตอร์เวย์นะครับ ที่จะผ่านในช่วงของอำเภอปากช่องนี่นะครับตอนนี้ในการก่อสร้างของเขานี่เขา
ค่ะ
ก่อสร้างมาตามเส้นทางเส้นใหม่นะครับ คือเขาตัดถนนเป็นเส้นทางไม่ใหม่ไปเลยนะครับ
อืม
ไม่ใช่มาตามถนนมิตรภาพเดิมนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นมันก็เลยจะต้องไปผ่านที่ของชาวบ้านหลายหมู่บ้านหลายตำบลฮะก็แบ่งแยกหมู่บ้านออก
อืม
เป็นหมู่โน้นหมู่นี้อะไรฮะ จนกระทั่งมาถึง ตรงลำตะคองนะครับ
ค่ะ
มันจะมีทางน้ำไหลที่เป็นสายน้ำธรรมชาติของลำตะคองมา ไหลจากเขาใหญ่ลงไปอ่างลำน้ำลำตะคองนะครับ
อืม
และมันจะมีช่วงหนึ่งนะครับ อยู่ตรงขนงพระ ตำบลขนงพระหมู่ที่3นะครับ จะมีการถมเป็นระยะทางยาวถมลำตะคองนี่นะครับ เป็นระยะทางยาวประมาณ2 กิโลเมตรนะครับ เพื่อที่จะสร้างถนนมอเตอร์เวย์แล้วก็เป็น
โอ้โฮค่ะ
ครับ
ที่พักของ ศูนย์ควบคุมถนนมอเตอร์เวย์เส้นนี้นะครับก็เลยจะทำให้ชาวบ้านอยู่ที่ตรงบริเวณนี้ได้รับผลกระทบไปอย่างรุนแรงครับ นอกจากจะทำลายธรรมชาติแล้วเนี่ย ชาวบ้านที่จะต้องถูกเวนคืนที่ก็จะต้อง
ค่ะ
ย้ายไปอยู่ที่อื่นอะไรนี่ครับ
อืม
แล้ว
อืม
ครับ
ก็ บริเวณนี้มันก็เป็นบริเวณที่อุดมสมบูรณ์แล้วก็ชาวบ้าน
ค่ะ
ใช้ชีวิตอยู่ข้างลำน้ำนี้มาเป็นเวลานานแล้วครับ
ค่ะแล้วตอนนี้เรามีการร้องเรียนไปยังหน่วยงานไหนถึงความเดือดร้อนที่จะเกิดขึ้นกับการจะสร้างถนนมอเตอร์เวย์สายนี้ไหมคะคุณวิชูคะ
ครับเราก็มีการร้องเรียนไปหลายหน่วยงานนะครับ เป็นต้นว่าคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนผู้ตรวจการรัฐสภา
ค่ะ อืม
นะครับ และตอนนี้ก็กำลังปรึกษาหารืออยู่กับทางสภาทนายความว่าจะช่วยดำเนินการ ให้กับชาวบ้านได้อย่างไรบ้างนะครับ
อืม
พอจะทราบไหมคะว่าการสร้างถนนเส้นนี้ค่ะมีการมาทำเรื่องของการดูเรื่องของสิ่งแวดล้อมผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับการก่อสร้างมีการทำประชาพิจารณ์ถามความเห็นประชาชนไหมคะกับเรื่องดังกล่าว
ไม่เคยมีเลยนะครับ ไม่ว่าจะเรื่องการทำEIA หรือสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ชาวบ้านที่จะต้องถูก เวนคืนที่ประมาณ200รายเศษๆเนี่ยฮะของอำเภอปากช่องนี่ไม่เคยได้เข้าร่วมประชุมหรือได้ร่วมประชาคมกับ
ค่ะ อืม
หน่วยงานของราชการเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับ แต่ว่ามันมีอยู่นิดนึงนะครับ ที่ว่าทางเจ้าหน้าที่ของกรมทางได้มาชี้แจงว่าจะมีการทำมอเตอร์เวย์แล้วก็ตัดเส้นทางใหม่
ค่ะ
ตอนนั้นชาวบ้านก็ยังไม่ทราบนะว่าจะมาทางไหนมั่งแต่ชาวบ้านก็รู้สึกว่าจะต้องได้รับผลกระทบแน่นอนก็เลยคัดค้านมาตั้งแต่ปี
อืม
2543 แล้วนะครับที่มาคัดค้านอย่างเป็นรูปธรรมนะครับ
อืมค่ะ ค่ะแล้วตอนนี้ค่ะเขากำลังโครงการที่เขาจะเริ่มก่อสร้างเนี่ยเท่าที่ชาวบ้านทราบมาเขาจะเริ่มก่อสร้างโครงการประมาณเมื่อไหร่คะ
ก็ตอนนี้เขาออกเป็น พระราชกฤษฎีกานะครับ
ราชกิจจา
อืม
เวนคืนที่
ค่ะ
ซึ่ง
เป็นราชกิจจาแล้ว
ออกพระราชกฤษฎีกาเวนคืนที่เนี่ยก็โกหกชาวบ้านหรือโกหกพวกเรานะครับ เพราะว่าทางเจ้าหน้าที่มาแจ้งว่าจะขอเวนคืนที่ถนนกว้างแค่ 90 เมตรแต่ปรากฏว่าเขาเวนคืนกว้าง 400 เมตรนะฮะในส่วนที่แคบที่สุดนะครับและนอกจากนั้นก็
โอ้โฮ ค่ะ
ตรงศูนย์บริเวณที่จะต้องกลับรถหรือเป็นศูนย์พักของสำนักงานของ
อืม
หน่วยควบคุม ถนนเส้นนี้นะฮะ
ค่ะ